สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ มาเลยค่ะ มีความเคลื่อนไหวของน้องเจ้าลู่ซือนะคะ ไปออกงานมานะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าแต่งหน้าทำผมแล้วก็ชุดที่เลือกนั้นบอกได้เลยมีความพิเศษมากเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือในงานนี้นะคะ ก็มีนักแสดงสาวยอดนิยมนะคะ หลายๆคนที่คนไทยเราก็รู้จักเป็นอย่างดีมาปรากฏในงานเดียวกันด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจ้าวลู่ซือนะคะ หวังชูรันจางจิงอี้นะคะ แล้วก็เห็นแวบๆเมื่อกี้นะคะ เถียนซีเหวยด้วยนั่นเองค่ะ ก็มีเสียงเรียกร้องมากมายนะคะ โดยเฉพาะพวกเราด้วยเนาะ เสียงจากเมืองไทย ก็อยากจะให้น้องเจ้าลู่ซือนั้นนะคะ ได้สุขภาพแข็งแรง แล้วก็กลับมานะคะ ถ่ายทำละครมีงานให้พวกเราได้ดูในทุกๆปีด้วยนะคะ หลังจากที่ฟื้นจากอาการป่วยของเธอค่ะ อย่างรายการวาไรตี้นะคะ A Little College หรือว่า Be Yourself ที่พวกเราดูกันนั้นก็เป็นอะไรที่ทำให้หายคิดถึงได้ในในแบบรูปแบบหนึ่งเช่นเดียวกัน แต่ว่ามันยังไม่ใช่ละครไง แต่อย่างไรก็ตามก็ได้เห็นพัฒนาการนะคะ ในช่วงหลังการฟื้นฟูจากอาการป่วยแล้วก็มีความมั่นใจว่าน้องเจ้าลู่ซือเองนะคะ เธอต้องกลับมาได้อย่างแบบสง่างามอย่างแน่นอนนั่นเองนะคะ บางทีแล้วเราจะรู้สึกว่ามีบางมุมเนาะที่แบบเวลากล้องถ่ายไปก็ยังคงมีความเหนื่อยอยู่บนใบหน้าของน้องเจ้าลู่ซือเหมือนกันนะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะสำหรับน้องเจ้าลู่ซือในงานนี้นะคะ เรียกได้ว่าแต่งตัวมามีเสน่ห์มากเลยนะคะ สวมชุดสีแดงสดค่ะ โอ้โหนะคะ เรียกได้ว่ามาถูกสีแล้วนะคะ สีแดงค่ะ ซึ่งการออกแบบนะคะ ชุดนี้ก็จะค่อนข้างเขาเรียกว่าเปิดเปิดด้านหลังนั่นเองนะคะ ได้เห็นส่วนเว้าส่วนโค้งของน้องเจ้าลู่ซือชัดเจนนะคะ ผิวสวยมากค่ะ แล้วก็เรียกว่ารูปร่างมีความกลมกลึงนะคะ มี มีเนื้อมีหนังมากกว่าเมื่อก่อนก่อนที่จะป่วยมากเลยนะคะส่วนการทำผมนั้นนะคะ ไม่ค่อยได้เห็นน้องเจ้าลู่ซือรวบผมเรียบขนาดนี้ แต่ว่าครั้งนี้ก็เรียบเอ่อรวบนะคะ รวบด้านหน้าเรียบไปเลย แล้วก็ด้านหลังเหมือนจะมีเป็นเหมือนกับดอกไม้ผ้าหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ คือปิดเอาไว้ซึ่งเป็นสีแดงเดียวกันกับสีแดงที่เป็นชุดกระโปรงเนี่ยแหละค่ะ ก็เรียกได้ว่านะคะ เด่นตั้งแต่ศีรษะไปจนถึงปลายเท้ากันเลยทีเดียวนะคะ เครื่องประดับเองก็แดง เสื้อผ้าก็แดง แล้วก็รองเท้า เออ รองเท้าในรูปไม่ได้มีให้พวกเราเห็นใช่ไหมคะ แล้วก็เครื่องประดับนะคะ โอ้โหค่ะ โซนทองมาเลยนะคะ ต่างหูแล้วก็มีสร้อยคอทองคำมาด้วยล่ะค่ะ ก็แน่นอนว่านะคะ ชุดที่ด้านหน้า ด้านหน้าเองก็เป็นเสื้อแบบ เออ เป็นชุดกระโปรงแบบคอลึกเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วถ้าคนหุ่นไม่ดีก็อาจจะใส่ ใส่ได้แล้วจะดูแปลกๆนิดนึง แต่ว่าสำหรับน้องเจ้าลู่ซือก็คือเป็น เอ่อ โชคดีของน้องเขาทรัพยากรดีนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยดูลงตัวไปหมดเลยค่ะ ทีนี้นะคะ มาดูการแต่งหน้าของน้องเจ้าลู่ซือบ้าง เพราะว่าโดยปกติแล้วการออกงานของน้องเจ้าลู่ซือนั้นนะคะ ก็จะมีการสแกนไปทั้งตัวเลย แต่งหน้าทำผมอย่างไรนะคะ การแต่งหน้าเราก็รู้อยู่แล้วว่าน้องเจ้าลู่ซือ เธอก็เป็นหนึ่งในตองอูเช่นเดียวกันนะคะ เป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้วยอะไรด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นบางทีก็จะมี ลักษณะการแต่งหน้าที่ค่อนข้างจะล้ำนะคะ มีเทรนด์เป็นของตัวเอง แล้วก็การแต่งหน้าในวันนี้เพื่อนๆคิดว่ายังไงแอดวานคิดว่าเข้ากับชุดดีนะคะ ทีนี้มันไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่ากล้องของนักข่าวที่ถ่ายออกมาหรือเปล่า แอดวานมีความรู้สึกสังเกตที่คิ้วของน้องไหมเพื่อนๆ คือคิ้วของน้องคือน้องตั้งใจที่จะทำให้มันไม่มีความโดดเด่นใช่ไหมคะ ก็คือไม่ได้เขียนเน้นย้ำไม่ว่าจะเป็นสีน้ำตาลหรือว่าสีดำอะไรเงี้ย คือไม่ได้ใส่เลยคือเราจะเห็นว่ามันเป็นสีแบบนวลนวลเนียนๆนะคะ ก็เลยแอดวานก็ไม่ค่อยแน่ใจว่ามันเป็นกล้องของนักข่าวหรือว่าจริงๆแล้วน้องเขาก็แต่งหน้าในลักษณะที่แบบไม่ได้เน้นคิ้วอะไรเลยอะไรเงี้ยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะด้วยความที่สีของผิวเองแล้วก็รองพื้นอะไรต่างๆมันมันสว่างใช่ไหมคะ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าแสงสะท้อนจากบริเวณคิ้วของของน้องนั้นมันเป็นสีที่จางมากเลยนะคะ เหมือนเป็นแบบเอ่อการแต่งหน้าแบบที่ไม่ได้ใส่คิ้วลงไป <laughs> มันก็จะมีความรู้สึกว่าโอ้โหถ้าถ้าไม่ใช่น้องเจ้ารู้สึกนี้คนอื่นก็เอาไม่อยู่เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็สำหรับแน่นอนขนาดเรายังสังเกตเห็นเลยสำหรับเรื่องคิ้ว เพราะฉะนั้นเหล่าบรรดาบล็อกเกอร์ทั้งหลายเขาก็สังเกตเช่นเดียวกันนะคะ เขาก็บอกว่าเออถ้าเกิดว่าคนเราแต่งหน้าแบบไม่มีคิ้วเนี่ยก็จะดูว่าหน้าค่อนข้างจะซีดแล้วก็อาจจะดูแบบดูว่าป่วยอะไรประมาณนี้นะคะ แต่สำหรับแอดวานแล้วแอดวานก็ว่าด้วยความที่ทาปากด้วยสีแดงนะคะ มันก็ทำให้คือทำให้มันมีความดูสดใสสดชื่นขึ้นนั่นเองค่ะ ก็ไม่ได้ติดอะไรกับการที่คิ้วไม่ชัดอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าก็สงสัยเหมือนกันว่ามันเป็นที่แสงของเลนส์กล้องของนักข่าว หรือว่ามันเป็นความตั้งใจของน้องเจ้าลู่ซือกันแน่นะคะ ที่แต่งหน้ามาแบบว่าเว้นเหมือนกับเว้นคิ้วไว้อะไรเงี้ย อาจจะใส่สีเป็นสีแบบนุดๆอ่อนๆอะไรงี้ไว้ก็ได้เนาะ มันด้วยความที่เป็นงานที่มีแสงสาดเยอะๆนะคะ ก็ทำให้พวกเราก็แยกไม่ออกเช่นเดียวกันนะคะทีนี้สำหรับในงานนี้นะคะ ก็มีเถียนซีเหวยก็มาด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ก็ใส่กางเกงยีนมานะคะ แล้วก็ใส่เสื้อ โอ้โห เรียกก็เรียกได้ว่าเปิดเหมือนเช่นเดียวกันเสื้อด้านบนนะคะ ก็สั้นๆ แล้วก็เปิด เอ่อเขาเรียกอะไร มันเป็นแบบไขว้ๆอ่ะเพื่อนๆนั่นแหละดูในรูปเอาละกัน <laughs> นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีท่านอื่นๆอีกนะคะ จางจิงอี้แต่งมาเต็มมากค่ะ เป็นสไตล์ที่ดูผู้หญิงแบบเป็นผู้หญิงทำงานนะคะ สวมเสื้อมีเสื้อโค้ทแบบเทรนโค้ทเบาๆนะคะ สีน้ำตาลกระโปรงลายสกอตนะคะ โดยรวมแล้วก็ดูสบายๆลำลองลำลองนั่นเองค่ะ แล้วก็ผมไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรนะ ผมก็แค่ปล่อยลงมานะคะ เพื่อนๆก็ธรรมดาก็ดูไม่ฉูดฉาดนั่นเองนะคะ แล้วก็การแต่งหน้าก็ก็บางเบาเนาะ คืออาจจะแต่งมาแน่นแต่ว่าภาพมันเป็นภาพแบบนูดๆออกมานั่นเอง ก็ดูว่าแต่งหน้าบางเบานั่นเองนะคะ นอกจากนี้แล้วก็ยังมีอีกหลายๆคนที่มาแล้วก็มีหวังชูหลันด้วยใช่ไหมคะ แอดวานก็เอารูปมาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ เออบางทีเออหวังชูหลันนี่ก็ขาดแสงไปนิดนึงนะคะก็ดูว่าถ่ายนักข่าวถ่ายมาก็ดูว่าน่าจะคำๆนิดนึงอะไรอย่างนี้แต่ว่าหวังชูหลันเขาสวยอยู่แล้วนะเพื่อนๆคือเขามีใบหน้าที่สวยงามอยู่แล้วนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นจริงๆไม่ต้องแต่งมากก็ได้นะคะเอาล่ะทีนี้นะคะสำหรับน้องเจ้าลู่ซือของพวกเรานะคะก็ดีใจกับน้องด้วยได้ออกงานอีกแล้วแล้วคราวนี้ก็ได้เจอเหล่าบรรดาเพื่อนๆนะคะศิลปินก็มีเราก็จะสังเกตเนาะก็มีการถ่ายรูปคู่กันกับศิลปินบางท่านเช่นเดียวกันนะคะน้องเจ้าลู่ซือของพวกเราก็ยังคงเป็นดวงดาวที่เปล่งประกายอยู่ท่ามกลางดวงดาวดวงอื่นๆเช่นเดียวกันค่ะแล้วก็แน่นอนว่าด้วยทักษะนะคะแล้วก็ศิลปะการแสดงที่โดดเด่นของน้องเจ้าลู่ซือรวมทั้งทรัพยากรที่มีนะคะรูปร่างที่สง่างามนะคะใบหน้าที่สวยแล้วก็ความสามารถในการเป็นสไตลิสต์นะคะที่หาสไตล์ที่เหมาะสมกับตัวเองได้อะไรเงี้ยก็แต่งออกมาแล้วก็ทำให้พวกเรารู้สึกว่าน้องเขาก็สมควรที่ยังจะยังอยู่เป็นเทพธิดานะคะของวงการบันเทิงจีนแล้วก็มีผลงานให้พวกเราดูไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะก็ดวงตาของน้องเจ้าลู่ซือเองก็เป็นประกายเช่นเดียวกันแล้วก็เรียกได้ว่าน้องเขาก็เป็นใบหน้าของผู้คนที่เรามองเข้าไปแล้วก็เป็นคนที่มีความอบอุ่นนะคะแล้วก็มีความสุขนั่นเองค่ะแล้วก็จิตใจของน้องเจ้าลู่ซือนะคะสู้มากเลยนะคะก็เห็นถึงความเข้มแข็งภายในใจของเธอนะคะแล้วก็แน่นอนว่าทุกคนที่ได้อยู่ใกล้แล้วก็พวกเราเองถึงแม้ว่าไม่ได้อยู่ใกล้ตัวเป็นๆแต่แค่เห็นผ่านเลนส์อะไรเงี้ยพวกเราก็ตกหลุมรักน้องเจ้าลู่ซือแล้วใช่ไหมล่ะแล้วที่สำคัญนะคะเส้นทางในวงการบันเทิงของเจ้าลู่ซือเองเนี่ยทุกๆความสำเร็จมันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนนะคะเพราะว่าน้องเขาก็ทำงานหนักมากนั่นเองความพยายามอย่างไม่ลดละแล้วก็ความภาคเพียรอย่างไม่ย่อท้อนะคะกับการแข่งขันในอุตสาหกรรมบันเทิงในประเทศจีนซึ่งคนเขาก็เยอะอยู่แล้วนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นทุกๆย่างก้าวนะคะของเจ้าลู่ซือเองก็พยายามมาสุดฤทธิ์เช่นเดียวกันนะคะจนมาถึงจุดสูงสุดนะคะในปัจจุบันของเธอแล้วก็มาเนี่ยแหละก็ต้องพักแป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่ามันเรื่องราวของร่างกายนะคะที่มีความป่วยไข้แต่ว่าก็ค่อยๆกลับมาก็เป็นเรื่องราวของการกระบวนการนะคะโชคชะตาที่มันท้าทายตัวของน้องเจ้าลู่ซือมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะเพราะฉะนั้นน้องเขาก็พวกเราก็มั่นใจว่าน้องเขาจะต้องผ่านมันมาได้นั่นเองนะคะก็เดี๋ยวนี้ก็จะมีโพสต์แล้วก็กระทู้มากมายนะคะที่พยายามจะพูดถึงว่าเออใครน่าจะเป็นตัวแทนของเจ้าลู่ซือหรือว่าอะไรก็ตามหรือว่าการนำเจ้าลู่ซือไปเปรียบเทียบกับดาราคนโน้นคนนี้นะคะก็อย่างที่พวกเราได้แบบพูดคุยกันแล้วก็วิเคราะห์ผ่านกันไปแล้วว่ามันไม่สามารถจะมีใครมาแทนใครได้หรอกเพราะว่าแต่ละคนก็มีพรสวรรค์แล้วก็มีออร่าเป็นของตัวเองนะคะอย่างน้องเจ้าลู่ซือของพวกเราก็มีความผสมผสานนะคะความสวยรูปร่างความสามารถความใจดีนะคะแล้วก็แน่นอนว่าน้องเจ้าลู่ซือเป็นคนมีมีเสน่ห์เป็นคนที่แบบมีความจริงใจนะคะแล้วก็คือคำว่าจริงใจก็คือเห็นจากการแสดงออกที่มีที่มีต่อการแสดงละครเป็นธรรมชาติแล้วก็การที่น้องเขา แบบไปไหนมาไหนก็มีความเป็นกันเองให้กับผู้คนนะคะที่ไปรอต้อนรับน้องเขาไม่ว่าจะไปออกงานอีเวนท์ที่ห้างหรือว่าจะไปที่ไหนก็ตามหรือว่าตามกองถ่ายที่มีเหล่าบรรดาแฟนๆไปรอน้องเขาก็มีการทักทงทักทายอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็แสดงออกคือถึงความจิตใจดีแล้วก็แน่นอนว่าเจ้าลู่ซือมีความอดทนสูงมากเลยนะคะพวกเรานะคะเป็นคนที่อยู่ไกลค่ะเพราะฉะนั้นก็ทำได้อย่างเดียวก็คือส่งนะคะกำลังใจให้เจ้าลู่ซือแล้วก็แน่นอนว่ารอผลงานนะคะรอที่จะสนับสนุนเจ้าลู่ซืออย่างแน่นอนเลยนะคะก็หวังว่าน้องเจ้าลู่ซือนั้นจะกลับมานะคะรับงานนะซีรีส์ได้อย่างแบบว่าสมมติเนาะอย่างปีหน้าจะเริ่มหรืออะไรเงี้ยก็ขอให้มีผลงานดีๆนะคะเลือกบทแบบให้ค่ายเลือกบทดีๆให้น้องเจ้าลู่ซือด้วยแล้วก็ช่วงเวลาประทับใจของน้องเจ้าลู่ซือในละครต่างๆเนี่ยก็จะได้เพิ่มเติมมานะคะถึงพวกเราด้วยเช่นเดียวกันค่ะในอุตสาหกรรมบันเทิงนะคะมันก็เต็มไปด้วยการแข่งขันแล้วก็เต็มไปด้วยเม็ดเงินนะคะก็คือคนที่อยู่ในวงการนี้ไม่ว่าจะเบื้องหน้าเบื้องหลังเนี่ยเงินมันเป็นสิ่งที่สะพัดสุดๆนะคะมันเป็นความท้าทายแล้วก็เป็นเรื่องราวของโอกาสนะคะเพราะฉะนั้นน้องเจ้าลู่ซือของพวกเรามีความงามแล้วก็พรสวรรค์พร้อมอยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าตอนนี้ต้องเอ่อฟื้นฟูนิดนึงนะคะเพราะว่ามันมีเรื่องราวของยาที่น้องเขาทานเพื่อฟื้นฟูสุขภาพเนี่ยมันไปทำให้ความจำของน้องเขามันไม่เสถียรนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องรอให้จำบทได้จำอะไรได้ก่อนเยอะๆอะไรเงี้ยถึงจะกลับมาทำงานของเรื่องของการถ่ายละครได้แต่ถ้าเป็นเรื่องของงานอีเวนต์หรืออะไรพวกเราก็คงจะได้เห็นน้องเจ้าลู่ซือออกงานมากยิ่งขึ้นนั่นเองในอนาคตนะคะพวกเราก็รอแล้วกันค่ะเอาละค่ะทุกคนใครบ้างคิดถึงน้องเจ้าลู่ซือนะคะแล้วก็เดี๋ยวอีกไม่นานเราจะมีละครที่น้องเจ้าลู่ซือถ่ายทำเสร็จไว้แล้วนะคะอีกเรื่องหนึ่งดีจังเลยมีสต็อกไว้เรื่องหนึ่งนะคะก็จะได้ on air ออกมาซึ่งเป็นเรื่องที่คู่กับคุณเฉินเหวยถิงนั่นเองนะคะเดี๋ยวออกมาแล้วพวกเราก็ช่วยกันสนับสนุนนะคะก็เชื่อว่าน้องเขาต้องติด top อีกอย่างแน่นอนนะคะก็เรื่องนี้น่าจะแบบเออแบบจะดีอ่ะต้องมี top top ของทางด้านเอเชียอยู่แล้วนะคะเราเราก็มองทั้งในจีนแล้วก็ในเอเชียด้วยตลาดซีรีส์จีนนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ